สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีความร่วมมือกันนะคะ ระหว่างประเทศไทยกับเอกอัครราชทูตภูฏาน เพื่อที่จะผลักดันในความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว รวมไปถึงความร่วมมือทางด้านวิชาการต่อกันค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายคินซังดอจิเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทยค่ะ ก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ในการที่เข้ารับหน้าที่ค่ะ โดยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการออกมาพูดถึงสาระสำคัญของการหารือในครั้งนี้ค่ะ โดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวต้อนรับนะคะเอกอัครราชทูตที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทย โดยไทยและก็ภูฏานเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ทางด้านการทูตมามากกว่า 30 ปี แล้วก็มีความสัมพันธ์ในระดับราชวงศ์ที่เป็นพื้นฐานความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ นายกรัฐมนตรีก็ยังรู้สึกประทับใจค่ะในการเดินทางมาเยือนภูฏานอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อปี 2561 แล้วก็ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังซุกนะคะแห่งราชอาณาจักรภูฏาน แล้วก็ประทับใจในการต้อนรับระหว่างการเยือนภูฏานอย่างอบอุ่นค่ะ หวังว่าเอกอัครราชทูตนะคะก็มองไทยเป็นเหมือนบ้านหลังที่2แล้วก็ทำหน้าที่ส่งเสริมความสัมพันธ์และก็กระชับความร่วมมือระหว่างไทยภูฏานให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยรัฐบาลไทยค่ะก็พร้อมที่จะสนับสนุนความร่วมมือ แล้วก็ทำงานกับเอกอัครราชทูตอย่างเต็มที่นะคะ ท่านเอกอัครราชทูตอาณาจักรภูฏานเองเนี่ยท่านก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยนะคะ โดยทั้งสองประเทศก็มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นค่ะ มีสถาบันกษัตริย์และพุทธศาสนาที่เป็นจุดเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองประเทศ มีการแลกเปลี่ยนการเยือนอย่างสม่ำเสมอนะคะในทุกระดับ แล้วก็ประชาชนทั้งสองฝ่ายค่ะก็มีทัศนคติที่ดีต่อกัน โดยชาวภูฏานเองก็มองเห็นไทยนะคะเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว ทั้งในเชิงธรรมชาติแล้วก็ศาสนาที่สำคัญ หวังว่าประเทศทั้งสองประเทศเนี่ยจะเดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะท่านเอกอัครราชทูตเองเนี่ยก็ยังกล่าวยืนยันนะคะ ยกระดับความร่วมมือในทุกมิติโดยเฉพาะด้านการค้าแล้วก็การลงทุนค่ะ การส่งออกสินค้าเกษตร ความร่วมมือด้านวิชาการ แล้วก็ความร่วมมือในกรอบทวิภาคีต่างๆด้วยนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยก็หารือกันถึงความร่วมมือทางด้านการสาธารณสุข โดยนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลภูฏานนะคะสำหรับไมตรีจิตที่มอบวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 150,000 โดสให้กับประเทศไทย บนพื้นฐานที่ไทยเนี่ยจะคืนวัคซีนให้กับภูฏานนะคะ แล้วก็ขอบคุณรัฐบาลภูฏานค่ะที่ได้อำนวยความสะดวกแก่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากาในการจัดเที่ยวบินอพยพเพื่อนำชาวไทยในภูฏานกลับประเทศในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ทางด้านเอกอัครราชทูตก็มีการกล่าวชื่นชมรัฐบาลในการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็การฉีดวัคซีนอย่างครอบคลุมค่ะจนทำให้ไทยเนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนำไปสู่นโยบายการเปิดประเทศซึ่งภูฏานเองเขาก็ยินดีนะคะที่เป็นหนึ่งในประเทศต้นทางที่ผู้เดินทางเนี่ยสามารถจะเดินทางเข้ามาในไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวตั้งแต่เมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ไทยได้มีการประกาศเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจค่ะเอกอัครราชทูตเองท่านก็ประสงค์ที่จะพัฒนาความร่วมมือในเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรมายังประเทศไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีเองค่ะก็ยินดีที่จะพิจารณายกระดับการค้าแล้วก็การลงทุนในสาขาที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะคะโดยภูฏานเองก็นับเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่นักธุรกิจไทยเนี่ยสามารถไปลงทุนได้ในสาขาการก่อสร้างแล้วก็ธุรกิจบริการรวมไปถึงการท่องเที่ยวค่ะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็หวังว่าไทยแล้วก็ภูฏานจะร่วมกันหาแนวทางเพื่อสนับสนุนการนำเข้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรตามความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยพร้อมกับได้กล่าวเชิญชวนให้ภูฏานนะคะใช้ประโยชน์จากโครงการ Duty Free Quota Free นะคะขององค์การการค้าโลกเพื่อยกระดับความร่วมมือทางการค้าระหว่างกันด้วยค่ะในด้านความร่วมมือทางวิชาการนะคะไทยแล้วก็ภูฏานเนี่ยก็มีความร่วมมือกันทางด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั้งในด้านของทุนการศึกษาแล้วก็หลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นโครงการพัฒนาด้านสาธารณสุขแล้วก็การพัฒนาชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการส่งอาสาสมัครชาวไทยค่ะในโครงการ Friends from Thailand นะคะหรือ FFT นอกจากนี้นะคะทั้งสองฝ่ายก็ยังมองว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วก็ทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาหรือว่า Gross Nation Happiness นะคะของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงแยวังซุกแห่งภูฏานเนี่ยมีความสอดคล้องกันแล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ไปในทางที่ส่งเสริมกันได้โดยเอกอัครราชทูตเองท่านก็รู้สึกชื่นชมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มีส่วนสำคัญนะคะในการพัฒนาที่ยั่งยืนของภูฏานซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็หวังว่าการมีส่วนร่วมและก็ความร่วมมือของไทยเนี่ยจะช่วยให้ภูฏานค่ะบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็วิสัยทัศน์ระดับชาติของความสุขมวลรวมประชาชาติได้นะคะสำหรับความร่วมมือระดับพหุภาคีท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็พูดถึงความพร้อมของไทยที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานกรอบความร่วมมือความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือนะคะในหลากหลายสาขาทางวิชาการแล้วก็เศรษฐกิจหรือเรียกได้ว่าเป็น Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economy Cooperations นะคะแล้วก็จะทำงานกับประเทศสมาชิกทั้งหมดเนี่ยอย่างใกล้ชิดเพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาสังคมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของความเชื่อมโยงในระดับภูมิภาคความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจค่ะการเติบโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยตั้งเป้านะคะที่จะพัฒนา BIMSTEC เนี่ยโดยบูรณาการ BIMSTEC นั่นก็คือความร่วมมือความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการแล้วก็เศรษฐกิจนะคะก็จะมีการร่วมมือกันโดยบูรณาการค่ะซึ่งก็จะเป็นการพัฒนาบนพื้นฐานความหลากหลายทางชีวภาพและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะด้านเอกอัครราชทูตเองเนี่ยท่านก็ยินดีที่จะพัฒนาความร่วมมือในระดับพหุภาคีแล้วก็สนับสนุนการดำรงตำแหน่งประธาน BIMSTEC ของไทยต่อไปด้วยค่ะก็คือความร่วมมืออันดีของทั้งสองประเทศนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งไทยแล้วก็ภูฏานเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีมาในระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาสร้างความร่วมมือกันนะคะที่จะส่งเสริมทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการศึกษาแล้วก็วิชาการต่างๆด้วยก็หวังว่าจะมีความแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่โครงการศึกษาการพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data Analytics กันบ้างนะคะทางด้านนางวิไลรัตน์สิริโสพลศิลป์ค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะคะกระทรวงคมนาคมก็ได้มาเป็นประธานเปิดการสัมมนารับฟังความคิดเห็นครั้งที่1นะคะโครงการศึกษาการพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data Analytics เนี่ยนะคะเพื่อการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกแล้วก็การเดินทางของคนไทยในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะที่1โดยมีหน่วยงานภายในแล้วก็นอกสังกัดนะคะของกระทรวงคมนาคมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็เอกชนเนี่ยเข้าร่วมสัมมนาประมาณ100คนค่ะการประชุมในครั้งนี้ค่ะต้องการให้หน่วยงานภาครัฐนะคะขับเคลื่อนการดำเนินนโยบายเพื่อให้ใช้ประโยชน์สำหรับข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยนะคะศูนย์ข้อมูลแล้วก็ Cloud Computing นะคะเพื่อให้เกิดการใช้ข้อมูลวิเคราะห์หาความสัมพันธ์สร้างรูปแบบของการวิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถที่จะนำไปประยุกต์สร้างการบริหารของภาครัฐที่มีความเหมาะสมตรงต่อความต้องการของประชาชนอีกทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนต่างๆเนี่ยก็จะได้มีข้อมูลขนาดใหญ่เอาไว้เก็บไว้เป็นจำนวนมากนะคะซึ่งเกิดจากการวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเช่นข้อมูลระบุตำแหน่งบนพื้นที่โลกของรถบรรทุกขนสินค้าข้อมูล GPS ของรถโดยสารข้อมูล GPS ของผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะแล้วก็ข้อมูลสัญญาณโทรศัพท์ค่ะจากผู้ใช้บริการนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะเมื่อนำมาวิเคราะห์ด้วยกระบวนการวิเคราะห์สำหรับฐานข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อหาข้อมูลพฤติกรรมการขนส่งสินค้าการเดินทางของคนเพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนการปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะสำหรับนโยบายแล้วก็แผนการขนส่งและจราจรก็ได้ดำเนินโครงการศึกษาพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์แบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยนะคะเพื่อขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกแล้วก็การเดินทางของคนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะที่1เพื่อการพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก แล้วก็การเดินทางของคนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะเพื่อเป็นเครื่องมือวิเคราะห์พฤติกรรมการขนส่งสินค้าและก็การเดินทางของคนที่เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงสามารถที่จะนำข้อมูลที่ถูกต้องตรงนี้นะคะไปใช้ในการวางแผนอันจะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในอนาคตที่จะวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ระบบโลจิสติกให้เป็นโครงข่ายที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพช่วยในการลดต้นทุนโลจิสติกแล้วก็ค่าขนส่งของประเทศเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะตามนโยบายของรัฐบาลได้อย่างชัดเจนแล้วก็เหมาะสมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะศึกษาพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลการขนส่งสินค้าด้วยข้อมูล GPS รถบรรทุกแล้วก็การศึกษาพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลการเดินทางของคนค่ะรวมทั้งศึกษาพัฒนาระบบรายงานผลให้สอดคล้องกับความต้องการการใช้งานของข้อมูลการวางแผนการศึกษาด้านการขนส่งสินค้าการเดินทางการอำนวยความสะดวกบนโครงข่ายถนนแล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะนะคะซึ่งก็มีระยะเวลาดำเนินงานเนี่ย18 เดือนโดยมีขอบเขตของงานประกอบไปด้วยงานด้านการศึกษาค่ะก็จะต้องทบทวนรวบรวมข้อมูลนะคะวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้านการขนส่งแล้วก็จราจรการใช้ค่าดัชนีหรือว่าตัวแปรต่างๆจากหน่วยงานในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพื่อนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบการดำเนินการของหน่วยงานภายในประเทศไทยนะคะในส่วนที่2ก็จะเป็นงานพัฒนาระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลของการขนส่งสินค้าค่ะจากข้อมูล GPS รถบรรทุกของกรมขนส่งทางบกนะคะประกอบกับข้อมูลสำรวจพฤติกรรมการขนส่งสินค้าของรถบรรทุกโดยการสำรวจรูปแบบการขนส่งสินค้าปริมาณการบรรทุกสินค้าสถานที่ทำกิจกรรมของรถบรรทุกก็คืออย่างเช่นสถานที่ผลิตนะคะสถานที่เก็บการจำหน่ายจุดจอดหลักและก็การขนส่งสินค้ารวมไปถึงการใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยค่ะในส่วนที่3ก็จะเป็นการพัฒนาระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลการเดินทางของคนนะคะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากข้อมูลที่ได้เช่นข้อมูลการเดินทางจากบัตรสมาร์ทการ์ดหรือว่าข้อมูลจากแอปพลิเคชันข้อมูลสัญญาณโทรศัพท์ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็น GPS นะคะรถแท็กซี่หรือว่ารถโดยสารประจำทางของกรมการขนส่งทางบกประกอบกับข้อมูลการสำรวจพฤติกรรมการเดินทางของคนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะโดยการสำรวจรูปแบบการเดินทางของคนแล้วก็สถานทำกิจกรรมหลักนี้นะคะรวมไปถึงการใช้ประโยชน์จากที่ดินด้วยค่ะต่อไปในส่วนที่4นะคะก็จะเป็นงานสนับสนุนทางวิชาการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์พฤติกรรมการเดินทางการขนส่งสินค้าหรือว่าการเสนอแนะนโยบายและแผนการจัดการหรือว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกนะคะในลักษณะของการให้คำแนะนำแล้วก็จัดทำข้อเสนอทางเทคนิควิชาการที่มีข้อมูลจำเป็นแล้วก็เพียงพอค่ะในส่วนที่5ก็จะเป็นการจัดให้มีการสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นนะคะฝึกอบรมทางวิชาการเพื่อถ่ายทอดความรู้แล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโครงการนี้เนี่ยให้กับทางสนคนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจัดให้มีการประชาสัมพันธ์โครงการเผยแพร่ข้อมูลความรู้ หรือว่าผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาของโครงการด้วยค่ะ โดยการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ทางสนข.หรือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเนี่ยนะคะ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการตลอดจนรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็ข้อเสนอแนะจากหน่วยงานภายในแล้วก็ภายนอกสังกัดกระทรวงคมนาคม และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะ ซึ่งก็จะได้นำข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะที่ได้เนี่ยไปประกอบการศึกษาเพื่อใช้ในการศึกษาที่มีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะที่ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีรวมไปถึงการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตปกติของคนประจำวันเนี่ยแหละค่ะมาทำการวิเคราะห์เพื่อนำมาเก็บเป็น Data หรือว่าเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไปค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง